ก็คนที่จะเข้ามาศึกษาเรื่องกุ้ง crayfish นะครับ สวัสดีครับผมมาดามตีสิบครับวันนี้ผมอยู่กับเฮียร้านระยองครับวันนี้กระแสกุ้ง crayfish แรงมากครับทำให้เฮียร้านเนี่ย
อยู่ไม่ได้แล้ว
อด อยู่ไม่ได้ครับ ตอนนี้ต้องพักเรื่องนกกรงหัวจุกไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาตามล่าหากุ้ง crayfish สวยงามเป็นพวกโกดด่างที่มีคุณภาพอยู่ในท้องตลาดวันนี้เฮียจะไปที่บ้านท่านใดครับ
ของคุณเจเดชฮะ
คุณจิรเดชครับเขามีกุ้งอะไรพิเศษที่เฮียต้องการ
ครับ ก็มีกุ้งโกดด่างฮะกุ้งโกดด่างลงเดินอยากจะได้ตัวนั้นมากกว่าบังเอิญคือเขาลงขายในเว็บแป๊บเดียวหมดฮะไม่ทัน
ครับ แล้วฮะแล้วเฮียทำยังไง
เลยวันนี้เลยโทรมาขอคุณจิรเดชว่าวันนี้ผมมาถึงฟาร์มทั้งทียังไงขอแบ่งเอาไปเลี้ยงเล่นๆด้วยฮะ
อ๋อแล้วเขาให้ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องซื้อฮะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณเจเดชกันแต่ตอนเนี้ย เรามาถึงหน้าบ้าน คุณเจเดชแล้ว
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูโก๊ด่างกันครับ
ครับ ครับครับครับ
ครับตามไปครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เฮียร้านก็อยู่กับทางท่านเจ้าของบ้านเจ้าของกุ้งโกดด่างหรือเจ้าของซามูไร crayfish ใช่ไหมครับครับสวัสดีครับคุณจิรเดชครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของคุณจิรเดชนี่มีกุ้ง crayfish ที่เขาเรียกว่าโกดด่างที่มีชื่อเด่นๆเนี่ย สวยๆเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างครับผม
อ๋ออย่างในบ้านของผมนะครับที่เพิ่งขายออกไปในราคาสูงๆก็จะมี
ครับ
โกดด่างวัวสังเค
ครับผม
โปคาดอท
ครับ
ซึ่งเป็นตัวผู้สองตัวแล้วเพิ่งล่าสุดเนี่ยเพื่อไม่กี่วันเนี่ยเพิ่งขาย เหมยหนิว
เหมยหนิวครับ
เป็นแม่พันธุ์ด่างวัวที่สวยมากสีเข้มมาก
ครับผม
อ่า
ที่บอกว่าราคาสูงนี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
อย่างสังเคก็ขายไป300,000
ตัวละ
ใช่ครับตัวละ
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับ300,000เป็นไงครับไม่ธรรมดาแปลว่าสวยจัดจริงๆนะครับครับ
แล้วก็โปคาดอทนี่ก็350,000
ครับผม
ล่าสุดเนี่ยเพิ่ง380,000เหมยหนิว
เหมยหนิวครับแม่พันธุ์ที่แบบว่า
ใช่ สวยมากใช่ครับเขามีลักษณะเด่นที่
ครับผมแล้ว เขาจ่ายลูกมาให้คุณเจเดชยังครับตัวนี้
อ้อให้มาแล้วครับ
อ๋อถือว่าการันตีคุณภาพได้
ใช่แล้วก็ขายไปแล้ว ใช่ครับ
ครับผมแล้วถามว่าวันนี้เฮียร้านเนี่ยจะมาขอแบ่งเนี่ย
อ๋อยินดีครับยินดีเลยยินดี
อ๋อผมนึกว่าจะไม่ให้
คือตามหน้าเฟซไม่ทันนะวันนี้
อ๋อครับส่วนมากจะขายหมดแบบเร็วมาก
ตามมาถึงบ้านมาขอเลย
ครับผม
อย่างคอกซังเคล่าสุดเนี่ย
ครับ
เปิด100ตัวเท่านั้น
ครับผม
ในราคา2,500 12นาทีครับหมด
12 นาทีเองโอ้
ใช่ครับ
ไม่ทันนะไม่ทัน
โหถือว่ากระแสกุ้งโกดด่าง
แรงมาก
แรงมากแล้วโดยเฉพาะกุ้งของซามูไร crayfish ของคุณจิรเดชเนี่ยถือว่าเป็นที่รู้จักในตลาดอย่างรวดเร็วนะ
ครับ
ครับผมแล้วตัวที่ กำลังเขาเรียกว่ามีแนวของการประกวด
นะใช่ใช่ใช่
อ๋อครับ
ที่ผมได้ยินมานะครับว่าจะมีการประกวดเนี่ยคุณจิรเดชก็เหมือนกับเป็นพ่องานด้วยใช่ไหมครับ
อ่าครับ อ๋อครับใช่ครับก็เราคือเราเริ่มจากว่าเรามองเห็นตลาดแล้วเนี่ยว่ามันกำลังโตเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราจัดงานประกวดให้มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับผม
ตลาดมันจะไปได้ต่อ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นข่าวดีของคนเลี้ยงกุ้งโกสเลยนะครับว่าจะมีกิจกรรมของการประกวดในเดือนมกราคมนี้
ใช่ครับ
วันที่
21 22ครับที่ซีคอนบางแค
ครับ โอ้โหพลาดไม่ได้ครับติดตามความเคลื่อนไหวรายละเอียดได้กับคุณจิรเดชที่ Facebook ได้เลยนะครับแล้วเบอร์ติดต่อมีไหมครับคุณจิรเดชครับให้
อ๋อมีครับได้ครับเบอร์ถ้าติดต่อผมก็เบอร์088
ครับผม
77แล้วก็66666
โอ้โหเลขสวยมากครับ6อย่างเดียวเลยนะครับนี่ <laughs> ต่อไปก็600,000นะครับตัวที่มีชื่อแต่ละตัวเนี่ยที่คุณจิรเดชขายไปเนี่ยเขาจะมีลักษณะไงลองบอกท่านผู้ชมสักนิดนึงครับผม
จะมีลักษณะเป็นกุ้งพวกนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เขามีราคาได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นเหมือน
ครับ
limited มีตัวเดียวบนโลกที่จะไม่มีฝาแฝด
ครับ โอ้โหสุดยอด
ใช่ครับ มันเกิดขึ้นจาก
ครับผม
pattern ที่วางได้สวยงามคล้ายๆลักษณะการเล่นคล้ายๆปลาคาร์ฟอะครับ
ครับก็คือเราจะอิงจากปลาคาร์ฟมาครับผม
สี ใช่ครับสีคือสีต้องวางเป็นตรงที่สวยงามตำแหน่งที่พอดีแล้วก็สีต้องมีเข้มตัดขอบชัดอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับในลักษณะที่ผมดูจะเป็นประมาณ
อ่า ครับผม ถึงจะมีราคาแล้วก็หางก็ต้องมีลายที่สีเข้มด้วย
ใช่ครับจะวางแบบว่าอาจจะแบบหางเนี่ยจะมีห้าเขาเรียกว่าหางเนี่ยเขาจะมีห้าดอก
ครับผม
อ่ะต้องมีอย่างน้อยต้องมีติดสักสองดอกสี่ดอกอะไรเงี้ยมันก็จะดู balance ต้องดู balance นะครับว่ามันต้อง
อ๋อ
โอเค
ส่วนใหญ่กุ้ง crayfish เนี่ยที่เขาประกวดกันเขาจะมองจากด้านข้างหรือจะมองจากด้านบนลงมาครับเวลาที่เขา
เออมองทั้งหมดเลยครับ
อ๋อต้องมองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่าความสวยงามของเขาเนี่ยมีอยู่ตรงไหนบ้าง
ใช่ครับก็คือมองด้านข้างด้านบนแล้วก็การเคลื่อนไหวดูแบบว่าเช่นหนวดกล้ามขาแต่ละอย่างความสมบูรณ์ของตัวกุ้งเลย
ครับผม แล้ว ที่จะมีงานประกวดในเดือนมกราคมเนี่ยครับมีกี่ประเภทบ้างครับคุณธีรเดชแผนไว้
ที่ผม plan ไว้น่าจะมี4ประเภทครับคือ
ครับ
1ก็จะมีโกสส้ม
ครับ
ซึ่งจะเป็นโกสส้มและโกสส้มด่างที่รวมกันเลย
ครับผม
แล้วก็จะเป็นโกสสีเต็ม
ครับ
แล้วก็โกสด่าง แล้วก็โกสด่างวัว
อืม ครับผมโหผู้ที่เลี้ยงโกสอยู่ในเวลานี้ซึ่งมีจำนวนหลักหมื่นหลักแสนคนนะครับก็เตรียมติดตามกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคม
ยังไงต้องไปฮะยังไงต้องไปฮะงานเนี้ย
เฮียร้านพลาดไหม
เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
<laughs> ตัวนี้ก็เดี๋ยวรอครับเตรียมมีคนจองได้เลยนะครับนี่ชุดนี้
อ๋อเตรียมเฮฮะเตรียมเฮ
นี่ครับตัวแม่สวยงามมากนะครับ
งามหินอ่อน
นี่คิดว่าประมาณกี่วันลง ครบครับเนี่ยไม่กี่
ก็อีกสัก3 วันก็น่าจะครบแล้วครับเพราะตอนนี้เขาเริ่มลงแล้ว
เริ่มลงกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับเตรียมครับตัวนี้
ช้าหมดนะฮะ
ช้าหมด โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปวันนี้เฮียร้านมาเอากี่ตัวนะครับเฮีย
ฮะ
เอากี่ตัวครับ
ไม่รู้คนที่เราเดี๋ยวได้กี่ตัวไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
อ๋อครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจัดให้เลย
นี่ นี่ครับก็แบรนด์ของ Samurai Crayfish นะครับ
ตัวจริงเลยฮะตัวจริงต้องแบบนี้ฮะ
วันนี้ภารกิจของเฮียร้านกับดำก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเฮียร้านก็มารับกุ้งนะครับจาก
สมใจฮะได้รับสมใจแล้ว
Samurai Crayfish นะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมนะครับคนรักกุ้งทุกท่านนะครับแล้วก็คนที่จะเข้ามาศึกษาเรื่องกุ้ง crayfish นะครับเราจะมีกิจกรรมการประกวดในวันที่ 21-22 มกราคมนี้นะครับ มีที่ห้างซีคอนบางแค
ใช่ครับ
นะครับห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวความเคลื่อนไหวนะครับทางคุณเจเรตจะเป็นคนอัปเดตข้อมูลให้กับคนที่รักกุ้งและผู้ที่สนใจเรื่องกุ้ง crayfish นะครับได้ทราบกันต่อไปนะครับเท่าที่ทราบมานะครับนอกจากถ้วยรางวัลสวยๆแล้วเนี่ยยังมีเงินรางวัลติดปลายนวมให้ด้วย
อ๋อใช่ครับ
ยังไงต้องมานะท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
อย่างน้อยๆก็ถ้าอย่างน้อยๆก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกุ้งด้วยฮะ
ครับผมเพราะว่าบางท่านเนี่ยไม่รู้ว่ากุ้งที่ซื้อไปเนี่ยมีลักษณะที่ถูกต้องอย่างที่คนเพาะพันธุ์รุ่นเก่าๆหรือว่าคนที่เพาะพันธุ์อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขาตั้งมาตรฐานกันไว้หรือเปล่า
อย่างน้อยๆอย่างผมเนี่ยคนใหม่ก็จะได้รู้ว่าการเล่นกุ้งประกวดสวยงามนะเขาจะเล่นกันแบบไหน
ครับ ครับผมงาน
แล้วก็จะมีพวก บรรดาฟาร์มใหญ่ๆหลายๆฟาร์มเนี่ยครับมาร่วมอยู่ในงานประกวดครั้งนี้ด้วย
ครับผม ก็คือมาให้ความรู้แล้วก็เอากุ้งตัวสวยๆงามมาโชว์ให้ดูด้วยนะครับจะได้
มาโชว์ครับ มีจำหน่ายด้วยอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหพลาดไม่ได้จริงๆครับ 21-22 มกราคมนี้ครับต้องติดตามเลยนะครับตอนนี้นอกจากทาง Facebook ที่ชื่อคุณเจเรตแล้วเนี่ยมีช่องทางการติดตามจากช่องทางไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังมีจะคิดว่าจะสร้างเพจของ Samurai Crayfish อยู่แต่ยังไม่ได้สร้างใช่ครับต้องรอเร็วๆเนี่ยครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม
น่าจะมี
โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าเรารบกวนคุณเจเรตพอสมควรแล้วนะเฮียร้านเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราลาไปก่อนแล้วอย่าลืมติดตามครับเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของกุ้ง crayfish ครับอดัมกับลุงตุ้ยครับไม่หยุดเท่านี้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าใครอยากได้กุ้งสวยๆต้องมาที่นี่เลยฮะ
<laughs> สวยเด่นแล้วก็มีโอกาสคว้ารางวัลแน่นอน
ครับ ฮะฮะ
นะครับผม
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณสุรเดช
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เจอกันนะวันงาน
ครับ ครับลาก่อนครับคุณผู้ชม
ครับ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ